เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกลับมาพบกับอาตมาพระมหาธีรนาถอีกครั้งหนึ่ง ธรรมะดีๆธรรมะที่ทุกคนฟังแล้วมีความสุขกายสบายใจ ฟังแล้วยิ้มได้และก็ฟังแล้วมีความหวังหลายประการ บางคนบอกว่าฟังแล้วหายป่วยหายไข้หายไม่สบายไปเลยทีเดียว หรือบางคนบอกว่าฟังแล้วไปทำกิจการงานก็มีความสุขทำไร่ทำสวนทำนา เลี้ยงสัตว์ทำโคนงโคนมก็ได้ฟังอรรถฟังธรรม จะทำบาปทำกรรมอะไรก็คิดมากขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนอันนี้เป็นความดีที่ทำให้ตัวเองระมัดระวังมากขึ้น บางคนบอกว่าขับรถผ่านโคราช ได้หมุนคลื่นมาเจอแล้วก็เป็นอันว่าอยากกลับมาโคราชอีกเพื่อจะมาผ่านฟังปฏิสันถานธรรมคิดดูสิญาติโยมทั้งหลายว่าเสียงธรรมผ่านเข้าไปในหัวใจของคนคนใดแล้วก็ทำให้หัวใจที่ดำมืดให้มันสว่างขึ้นมาหรือทำหัวใจที่มันอับเฉาให้ชุ่มชื่นขึ้นมาเบิกบานขึ้นมาความห่อเหี่ยวก็หายไป ความจัญไรก็พิราชและก็เหลือแต่สิ่งที่ดีที่งาม เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานี่คือความดีงามเกิดขึ้นกับรายการนี้ธรรมะธรรมโมหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง อะไรที่จุดทั้งหลายวันนี้อาตมามาในบทกลอนบัวสีเหล่านะบัวสีเหล่านี่ก็คือบัวสีแบบบัวสีประเภท พระพุทธเจ้าท่านเปรียบมนุษย์ด้วยบัวสีเหล่านะตั้งแต่ บัวเหล่าแรกเหล่าสองเหล่าสามเหล่าสี่ บัวเหล่าแรกๆพระพุทธเจ้าบอกว่าบัวนี้ มีบัวประเภทแรกเปรียบเหมือนบัวพ้นน้ำแล้ว รอแต่แสงแดดเท่านั้นเมื่อได้รับแสงแดดจะบานทันทีอันนี้ประเภทแรก ประเภทที่สองเปรียบเหมือนบัวปริ่มน้ำ วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นจะพ้นน้ำและจะบานเมื่อได้รับแสงแดดอันนี้ประเภทที่สอง ประเภทที่สามเปรียบเหมือนบัวอยู่ใต้พื้นผิวน้ำวันต่อๆไปก็จะขึ้นเหนือน้ำรับแสงแดดแล้วก็จะบานได้เหมือนกัน ส่วนประเภทสุดท้ายนี้เป็นบัวที่ยังติดดิน ถ้ายังไม่รับการประคบประหงมเป็นพิเศษอาจจะเป็นภักษาแห่งปลาและเต่าได้เป็นอาหารของปลาและเต่าได้หรืออาจจะเน่าอยู่กับดินนั้นเลยก็ได้เหมือนกันถ้าไม่รับการประคบประหงมเป็นพิเศษนี่คือบัวสีเหล่าจึงเป็นบทกลอน บัวสีเหล่าคลักเคล้าไปในบึงกว้าง ปริมน้ำบ้างค้างในตมคละกลมทั่ว บ้างพ้นน้ำชูช่อละออบัว สัจธรรมนำบัวชั่วดีปนแหมเพราะทีเดียว บัวในตมขมเศร้าเหงาเปล่าเหงาเปลี่ยวเปล่า หมกมุ่นข่าวเฉาชั่วจึงมัวหม่น ไม่ลดละพลากิเลสต้องเวทมนต์จนทุกทนปนสุขคลุกเคล้าดี โอ้โหอันนี้เยี่ยมเลย บัวพ้นน้ำเจริญธรรมนำสุขสารดุจบัวบานอันพิสุทธิ์ดุจรังสีสว่างพ้นคนชั่วมั่วราคีบัวทั้งสี่เหล่ามีทุกที่เอ่ยอะละมีทุกแห่งทุกหน อะละใครเป็นบัวประเภทไหนก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะพระพุทธเจ้า จำแนกแจกแจงเอาไว้แล้วแล้วล่ะว่าเป็นประเภทไหนประเภทไหนบ้าง พระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบว่าไอ้บัวที่พ้นน้ำแล้วรอแต่แสงแดดเท่านั้นเมื่อรับแสงแดดจะบานทันทีก็เหมือนกับผู้ที่สามารถปฏิบัติธรรมรู้ได้อย่างฉับพลัน เพียงแต่ฟังพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านยกหัวข้อขึ้นแสดงก็อาจรู้ได้ทันที อันนี้ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง ประเภทที่ เหมือนบัวปริ่มน้ำปริ่มปริ่มนี่แหละวันรุ่งขึ้นจะพ้นน้ำจะบานเมื่อได้รับแสงแดด อันนี้ถ้าจะเปรียบแล้วก็เหมือนกับบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่เกิดมาแล้ว สามารถรู้ได้ ปฏิบัติธรรมสามารถรู้ได้ในเมื่อมีการอธิบายขยายความของหัวข้อ ที่ยกขึ้นแสดงที่ยกขึ้นมาบอกนั่นเองอันนี้ประเภทที่สอง ประเภทที่สามนะประเภทที่สามก็คือบัว ที่อยู่ใต้ผืนผิวน้ำวันต่อๆไปก็จะขึ้นมาเหนือน้ำและก็รับแสงแดดแล้วก็จะบานได้เหมือนกัน ประเภทที่สามนี้คือประเภทที่พอแนะนำได้ เป็นบุคคลผู้สามารถเข้าใจได้ ในเมื่อพระสงฆ์ ท่านยกหัวข้อขึ้นแสดงอธิบายความอย่างละเอียดแล้วก็มีการซักถามทบทวนมีปุจฉาวิสัชนาอีกครั้งหนึ่งจึงจะเข้าใจได้นะเป็นประเภทที่ ที่สามส่วนประเภทที่สี่ประเภทนี้เรียกว่า เป็นบัวที่ยังติดดินหรืออยู่ใต้น้ำน้ำลึกทีเดียว ถ้าไม่ได้รับการประคบประหงมเป็นพิเศษ อาจจะต้องเน่าหรือเป็นอาหารของปลาและเต่าได้ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า หมายถึงผู้ที่จะต้องใช้ บทบาทมากจึงจะเข้าใจได้ บทปทปรมะ เรียกว่า มันมีสองแบบประเภทนี้ก็คือประเภทที่สอนไม่ได้เลย คือประเภทปัญญาอ่อนไม่มีทางจะเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งได้ และประเภทที่มีความเห็นผิดอย่างรุนแรง และก็ยึดถือในความเห็นของตนอย่างเหนียวแน่น ประเภทนี้พอสอนได้แต่ต้องใช้วิธีพิเศษ จึงจะกล่าวสอนได้อันนี้ประเภทสุดท้ายเรียกว่าปทปรมะคือบัวใต้น้ำนั่นเองญาติโยมทั้งหลายวันนี้ มาในบทกลอนที่ถือว่าเพราะๆทีเดียวแล้วก็มีคติเครื่องเตือนใจและก็พวกเราก็มองย้อนดูตัวเองหน่อยกันแล้วกันว่าอยู่ในบัวประเภทไหน และอยู่ในบัวประเภทใต้น้ำลึกหรือเปล่าถ้าประเภทนั้นต้องประคบประหงมหน่อยต้องเข้าวัดฟังธรรมต้องหาครูบาอาจารย์ดีๆอบรมสั่งสอนหน่อยกันแล้วกัน ส่วนบัวประเภทบัวที่ถึงอยู่ใต้น้ำแต่รอจะพ้นน้ำ ก็อย่างประเภทที่เรียกว่าพอแนะนำสั่งสอนได้อันนี้ดีทีเดียว ถึงเราจะเป็นคนหยาบหนาบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย หนาไม่เท่าไหร่หนาสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ประเภทนี้ก็พอที่จะ ฟังอรรถฟังธรรมพอที่จะกลัวบาปกลัวกรรมอยู่เหมือนกัน ก็อยากไปวัดไปวาฟังอรรถฟังธรรมอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้สักทีแต่ก็ไม่ถอยที่จะไปวัดก็ไม่ถอยที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมอันนี้ประเภทนี้เรียกว่าเนยยะ พอแนะนำพร่ำสอนได้อันนี้ประเภทนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะเหมือนกันญาติโยมทั้งหลายถ้า เราทุกคนรู้จักที่จะประพฤติคุณงามความดีแม้นว่า เราไปนั่งสมาธิมันก็ยังไม่ได้หลุดพ้นจากกิเลสสักที หรือมันก็ยังมีทุกข์ใจอยู่ทุกข์กายอยู่ยังมีทุกข์อยู่ แต่เราก็ยังทำบุญกุศลสร้างคุณงามความดีอยู่เหมือนเดิม สร้างอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมอันนี้ประเภทนี้ถือว่าไม่วันใดวันหนึ่งจะต้องรอดพ้นหลุดพ้นได้อย่างแน่นอน อันนี้คือคุณงามความดีที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยซะก่อน ก็ถือว่าจะต้องหลุดพ้นจากทุกข์ได้เหมือนกันแต่ต้องรอใช้เวลา บ่มบำเพ็ญนานนิดหนึ่งนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายถือว่าเป็นคุณงามความดีที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้ อะไรญาติโยมทั้งหลายพูดถึงบัวสีเหล่าแล้ว ถือว่าเป็นคติธรรมเครื่องสอนใจและก็มาฟังเรื่องราวประจำที่อาตมาพระมหาธิราชพูดอยู่ทุกวี่ทุกวันและก็วันนี้ก็พูดต่อเนื่องทีเดียว นั่นก็คือเรื่องสวรรค์นะ สวรรค์ก็ฟังมาตั้งสี่ชั้นแล้ว ชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิตนะวันนี้มาถึงชั้นที่ห้า ชื่อว่าชั้นนิมมานรดีภูมิ สวรรค์ชั้นที่ห้านะชั้นนิมมานรดีภูมิ ชั้นนิมมานรดีนี้เป็นยังไงบ้าง มาลองดูสวรรค์ชั้นที่ห้า สวรรค์ชั้นนี้คือชั้นนิมมานรดีนี่แหละ มีเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าว นิมมิตะเทวราช เป็นภูมิที่อยู่ของเหล่าปวงเทพเทวดา ผู้มีความชื่นชมยินดีด้วยกามคุณ ที่ตนเองเนรมิตขึ้น สามารถเนรมิตกามคุณขึ้นเองได้ด้วย มีปราสาทแก้วปราสาทเงิน และปราสาททองเป็นวิมานที่อยู่ และมีกำแพงแก้วกำแพงทองล้อมรอบ มีพื้นภูมิภาคเป็นทองราบเรียบเสมอกัน มีสระบกขรณีและสวนอุทยานเป็นที่สำราญของเหล่าเทพยดา เช่นเดียวกับสวงสวรรค์ชั้นดุสิตทุกประการโอ้โห เรียกว่า มีสิ่งที่สวยงามคล้ายๆกับสวนอาสวรรค์ชั้นดุสิตแต่ก็ยังเหนือกว่านะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้ สวยสดงดงามประณีตกว่าดุสิตนะสวรรค์ชั้นดุสิต ที่พระเจ้าผู้มาบังเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นคนมีสันดานบริสุทธิ์ ท่านทั้งหลายฟังดูให้ดีนะมีสันดานบริสุทธิ์ได้สร้างกุศลบุญญาราศีที่มีผลใหญ่เช่น การได้ถวาย ข้าวถวายอาหารแก่พระอรหันต์เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นบุญญาราศีที่ใหญ่นั่นเองญาติโยมทั้งหลาย ทีนี้อาตมาพระมหาธินาถพูดถึงสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้จะพูดธรรมดาไม่ได้ก็ต้องยกตัวอย่างให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าเอ๊ะ ผู้ทำบุญทำกุศลมีบ้างหรือเปล่าเนาะใครบ้าง ที่ทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้อ่ะมาฟังดูญาติโยมทั้งหลายมาฟังพระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้อย่างนี้ ในตำราในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่านได้เล่าเอาไว้และบันทึกบันทึกเอาไว้ ว่าบุคคลผู้ทำคุณงามความดีแล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีมีตัวอย่างดังนี้ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องมีอยู่ว่า มีคหบดีผู้หนึ่ง ได้ถึงพระรัตนตรัยและมีความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนายิ่งนัก นิมนต์พระเรวตะเถระเจ้าองค์อรหันต์ มาฉันอาหารบิณฑบาตที่บ้านของเขาเสมอเป็นนิจ คหบดีนั้นมีธิดาสองคน ธิดา เรียกว่าเรียกว่าลูกลูกลูกสาวคนโตนามว่าภัททา ส่วนลูกสาวคนที่สองชื่อว่าสุภัททานา ลูกสาวคนโตคือนางภัททากุลธิดา มีปัญญาดีรู้หลัก และก็รู้หลักนักปราชญ์ตั้งใจ มีความเลื่อมใสกล้าหาญร่าเริงยินดีในการรับใช้ พระพุทธศาสนา เพราะพ่อเป็นผู้ที่อบรมสั่งสอน ต่อมาไม่ช้านางก็ไปสู่ตระกูลผัวแต่งงานออกเรือนนั่นเอง แต่ก็ยังไม่มีบุตร จึงบอกให้สามีให้ไปรับนาง สุภัทธาซึ่งเป็นน้องสาวมาอยู่ร่วมกับนาง จะได้มีบุตรสืบสกุลต่อไปก็คือแต่งงานแล้วก็ออกเรือนแล้วไปอยู่กับผัวไม่มีลูก จึงขอร้องผัวให้ไปเอาน้องสาวตัวเองมาเป็นเมียอีกคนนึง จะได้มีบุตรสืบสกุลต่อไป ทีนี้นางสุภัทธาก็เลยมาอยู่กับ กับพี่สาวก็เลยมาเป็นเมียของของ ของของผัวพี่นั่นแหละเพราะว่าอยากจะได้บุตรสืบสกุลนะสกุลนี้จะได้ไม่ขาดหูสูญขาดหายไป ทีนี้เมื่อมาอยู่ตระกูลพี่สาวพี่สาวก็ให้โอวาทน้องสาวเสมอว่า น้องสุภัทธาเอ๋ยนะสุภัทธาน้องพี่เอ๋ย ขอให้น้องพี่จงยินดีในการจำแนกทาน จงประพฤติธรรมอย่าได้ประมาท ชีวิตของเราใช่ว่าจะยั่งยืนอะไร แม้เจ้าปรารถนาจะได้ทิพยสมบัติในภายภาคหน้า เจ้าจงเชื่อพี่เถิด สมบัตินั้นจะอยู่ในมือของเจ้าเป็นแน่แท้ พี่สาวเฝ้าตักเตือนน้องสาวอยู่อย่างนี้เป็นนิจเป็นประจำทีเดียวสอนให้น้องรู้จักในการทำบุญทำทาน และก็ไม่ประมาทเพราะว่าชีวิตของเราไม่ยั่งยืนถ้าเรา รู้จักทำบุญทำกุศลเอาไว้ เราปรารถนาอะไรสมบัติก็จะอยู่ในมือของเราเป็นอย่างแน่นอนไม่ไปไหนได้ถือว่าเรากำมือกำสมบัติไว้ในมือของเราได้ ทีนี้น้องสาวคือ นางสุภัทธาก็ประพฤติตามคำสอนของพี่สาวคือภัทธานี่แหละทุกประการ ทีนี้วันหนึ่ง วันหนึ่งนางสุภัทธา จึงนางนางสุภัทธาก็คือน้องสาวนะ นางสุภัทธา จึงให้คนไปนิมนต์พระเรวตะเถระองค์อรหันต์ ให้เข้ามาฉันภายในบ้านแห่งตน ฝ่ายพระเรวตะผู้มีจิตกรุณา ปรารถนาจะยังกุศลให้เกิดแก่สุภัทธา โดยยิ่งจึงพาพระภิกษุเจ็ดองค์ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น เพื่อจะได้มาฉันและรับถวายสังฆทานของนางสุภัทธา เมื่อนางสุภัททาเห็นพระอรหันต์มาถึงบ้านถึงเรือนถึงเจ็ดองค์ ก็ดีใจเป็นนักเป็นหนาอาราธนาให้ท่านนั่งบนอาสนะ แล้วถวายด้วยขาทนียโภชนียาหารอันประณีตบรรจง ทำด้วยน้ำมือของตนแก่พระเถระอรหันต์ทั้งหลาย ฝ่ายพี่สาวคือภัททา ก็ประกอบกองการกุศลตามศรัทธา ต่อมาไม่ไม่ช้าไม่นานทั้งสองก็ แก่เฒ่าก็ทำการกิริยาก็คือตายไปตามอายุไขของมนุษย์นั่นเอง เรียกว่าได้ตายไปทั้งสองคนเลย ทีนี้ภัททาอุบาสิกา ผู้เป็นพี่สาวนี้ไปเกิดเป็นบาทปริจาริกาแห่งท้าวโกสี ท้าวโกสีก็คือท้าวสักกะในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทีนี้ฝ่ายน้องสาวคือนางสุภัททา ผู้เป็นน้องสาวก็ไปบังเกิดในปราสาททองอันเป็นวิมานวิมานบนปราสาททองนะ วิมานของตัวเองเลยนะณสวงสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นเทพนารีทรงรัศมีรุ่งเรืองงดงามนักหนาเพราะได้ถวายทักษิณาแก่พระอริยสงฆ์องค์อรหันต์ซึ่งมีพระเรวตะเป็นประธานตามโอวาทของพี่สาวที่อบรมสั่งสอนว่า ให้ทำบุญทำกุศลอย่างนั้นอย่างนี้จึงได้เสวย ทิพยสมบัติเห็นป่านนี้ ทีนี้มาดูเรื่องราวว่าหลังจากตายไปแล้วไปเกิดบนสวงสวรรค์นะพี่สาวคือภัททานี้ไปเกิดเป็น เป็นบาทปริจาริกาของ ท้าวสักกะเทวราชก็คือไปเป็นเมียของท้าวสักกะเทวราช นั่นเองส่วน นาง สุภัททาได้ไปเกิดในปราสาททองอันเป็นวิมานของตนเองณสวรรค์ชั้นนิมมานรดีก็คือสูงกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ยังต่อมาที่ ยามาอีกนะมาดูสิทธิ์อีก ทีนี้ มันยังไม่มันยังไม่สูงนะดาวดึงส์แต่ว่าสวรรค์ชั้นดุชั้นนิมมานรดีนี่สูงสูงมากๆเลย ทีนี้มาฟังต่อญาติโยมทั้งหลาย นางภัททาผู้พี่สาวไปบังเกิดในพระชยนปราสาทเป็นบาทปจาริกาอันเลอโฉมแห่งท้าวสักกะเทวราช ส่วนสุภัททาผู้น้องลง ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมารดี ทีนี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมารดีนี้ก็จะสามารถเห็นสวรรค์ชั้นต่างๆได้ ส่วนสวรรค์ชั้นต่ำกว่าก็ไม่สามารถจะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นสูงได้เพราะบุญไม่ถึงแต่ผู้อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงก็จะลงมาบนสวรรค์ชั้นต่ำได้ทีนี้ นางสุภัททาผู้เป็นน้องสาวเห็นพี่สาวอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะ ก็จึงลงมาหา มหาภัททาผู้เป็นพี่สาวนะ ภัททาผู้เป็นพี่สาว ก็เทพกัญญาก็คือนางสาวน้อยบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รู้สึกแปลกประหลาดใจเป็นยิ่งนัก ที่เห็น ที่เห็นเทพจากสวรรค์ชั้นนิมมารดีมาเยี่ยมนะไม่รู้หรอกว่าเป็นน้องสาวตัวเองเพราะว่าฤทธิเดชไม่ถึงไม่สามารถรู้ได้ เห็นเทวดาสวรรค์ชั้น นิมมารดีมาเยี่ยมนางสุภัททานางภัททาขออภัยจึงกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ตัวท่านรุ่งเรืองโอภาสไปด้วยรัศมีประดุจสุริยันเมื่อตะวันเที่ยง มียศและอานุภาพยิ่งกว่าปวงเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คืองดงามกว่าสวรรค์ เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหมดเลย ข้านี้ไม่เคยเห็นท่านมาก่อนเลย ท่านมาแต่ประชุมเทวโลกใดทำไฉนข้าจะรู้จักนามของท่าน ขอท่านจงได้บอกแก่ข้าในการบัดนี้ นาง สุภัททาเทพนารีจึงมีวาจากล่าวตอบว่า นางสุภัททาเทพนารีก็คือน้องสาวภัททานี่แหละในโลกมนุษย์แต่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสูงแล้วพี่สาวมาเกิดบนดาวดึงส์แหละจำน้องสาวไม่ได้หรอกเพราะว่าบุญน้องสาวมากกว่า ทีนี้สุภัททา จึงกล่าวว่าดูก่อนนางฟ้า ผู้ทรงโฉมโสภา ตัวข้านี้นามว่าสุภัททา เป็นน้องสาวของท่านในชาติก่อนในคราวเป็นมนุษย์ ในคราวเป็นมนุษย์นั้นท่านได้เคยพร่ำสอนให้ข้า ทำทานการกุศล ครั้นตาย จึงได้ไปบังเกิดณสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ข้าก็นึกถึงบุญถึงคุณ ของนางฟ้าพี่สาวนี่แหละจึงลงมาหาณที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ และแล้วนางฟ้าทั้งสองก็สนทนากันถึงเรื่องการบุญกุศลที่ตนได้ทำมาให้ผลแตกต่างกัน ในที่สุด นางฟ้าสุภัทธาจึงกล่าวว่า ดูก่อน เทพนารีน้องรักขออภัย ในที่สุดนางภัทธา ภัทธานางฟ้าผู้พี่สาวนั่นแหละที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงกล่าวว่า ดูก่อนเทพนารีน้องรักนะกล่าวกับน้องสาวที่ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีที่ลงมาเยี่ยมนั่นเอง ดูก่อนเทพนารีน้องรัก ก่อนนี้พี่ไม่รู้เลยว่าการถวายทานแด่พระอริยสงฆ์องค์อรหันต์จักมีอานิสงส์มากมายเห็นปานนี้ ทีนี้ เรารู้แล้ว เราลงไปเกิดเป็นมนุษย์เมื่อใด จักตัดเสียซึ่งมัจฉริยะ ไม่ให้มีความประมาทเกิดขึ้น จักตั้งใจอุทิศสังฆทานอย่างประณีตแด่พระอริยสงฆ์นั้นๆเป็นประจำทีเดียว พอสนทนากันพอสมควรแล้ว เทพนารีสุภัทธาก็อำลานางฟ้าพี่สาวซึ่งเป็นบาทปริจาริกา ของท้าวสักกะเทวราชไปยังสวงสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เสวยสุขที่พระสมบัติอยู่ณปราสาททอง อันเป็นวิมานของตนอย่างสุขแสนสบาย นี่แหละญาติโยมทั้งหลายคือความที่ทำบุญแตกต่างกันก็คือ น้องสาวนี่มาอยู่กับพี่สาวพี่สาวก็สอนให้ทำบุญนะทำกุศล ทีนี้พี่สาวก็ทำบุญกับพระทั่วๆไปนั่นแหละคือศรัทธาพระอยู่แต่ก็ทำ กับพระทั่วๆไป ทีนี้น้องสาวเนี่ยเขาไปนิมนต์พระอรหันต์มาทำบุญที่บ้านนะสิก็ได้มาตั้งเจ็ดองค์ ไปนิมนต์องค์เดียวคือพระเรวตะเถระแต่พระเถระก็มีกิจกรุณา ก็จึงอานิมนต์พระอรหันตขีณาสพมาอีกหกองค์รวมกับท่านเป็นเจ็ดองค์มารับสังฆทานที่บ้านของนางสุภัทธา และก็นางภัททาพี่สาวก็ร่วมอนุโมทนาด้วยเท่านั้นไม่ได้ไปเป็นไม่ได้เป็นผู้เป็นเจ้าของทาน ฉะนั้นเวลาตายไปแล้ว นางภัททาผู้เป็นพี่สาวนี้เป็นผู้ทำบุญมาก่อนทำบุญมาก แต่ยังไม่ได้ทำบุญกับพระอรหันต์เหมือนกับน้องสาวคือสุภัททา นางจึงได้ไปเกิดแค่สวรรค์ชั้นไตรตรึงหรือชั้นดาวดึงส์เท่านั้น ส่วนสุภัททาผู้เป็นน้องสาวได้ถวายทานแด่พระอรหันต์มีพระเรวตะเป็นต้นและก็พระอรหันต์อีกหกองค์รวมเป็นเจ็ดองค์อานิสงส์นี้ส่งบุญใหญ่และเกินญาติโยมทั้งหลายข้ามพ้นไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ดังเรื่องที่อาตมาได้เล่าไปนั่นแหละว่าสองพี่น้องนี้ทำบุญเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน ถวายพระเหมือนกันแต่อานิสงส์ก็ได้ไม่เหมือนกันแตกต่างกันลิบลับทีเดียวเพราะว่านางภัททาพี่สาวทำบุญกุศลมากมายก็ไปเกิดเพียงแค่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์และก็ไปเป็นบาทปริจาริกา ของท้าวสักกะก็คือเมียน้อยเมียน้อยนั่นเองถ้าภาษาเรานะพระท้าวสักกะนี่มีเทพนารีเทพพระธิดาที่เป็นบริวารเยอะนะ แต่สำหรับนางสุภัททาไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีมีวิมานเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของวิมานเองนะเป็นเจ้าของบ้านเองไม่ได้เป็นลูกน้องของใครไม่ได้เป็นบาทปริจาริกาของใครเลย เสวยทิพยวิมานของตนเองด้วยบุญของตนเองแตกต่างกันด้วยประการฉะนี้แหละญาติโยมทั้งหลายนี้ ถือว่าการทำบุญกับพระอริยเจ้ามีอานิสงส์ใหญ่อย่างเช่นสมัยพุทธกาลนางวิสาขา ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสูงเหมือนกันแล้วก็เสวยทิพยวิมานอันยิ่งในสวรรค์ชั้นเดียวกันชั้นนิมมานรดีเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าบุญกุศลยิ่งใหญ่จริงๆของนางวิสาขามหาอุบาสิกานี่เรียกว่าอานิสงส์ที่ได้ทำบุญทำกุศล นอกจากนั้นญาติโยมทั้งหลายไม่เพียงแต่ คนที่มีบุญมีเงินเท่านั้นทำบุญทำกุศลแม้แต่คนกำพร้า ทานของคนกำพร้า ก็ยังส่งให้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีได้เช่นเดียวกัน ถือว่าไม่เพียงแต่คนมีเงินมีทองเท่านั้น คนที่ธรรมดาอย่างเราๆท่านๆนี่แหละ คนกำพร้าคนยากจนเข็นใจหรือใครก็ตาม ถ้าหากเลือกที่จะทำบุญหรือมีโอกาสที่จะได้ทำบุญกับพระอริยเจ้า ก็แน่นอนทีเดียวนะเงินของท่านจะน้อยแต่อานิสงส์มันจะมาก เหมือนอาตมาเคยพาญาติโยมทั้งหลายไปกราบองค์พระแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวไปทำบุญกับท่านคราวท่านยังมีชีวิตอยู่นะหรือคราวหลังที่ท่านนิพพานแล้วก็ไปทำบุญในงานศพของท่านก็อานิสงส์ก็ใหญ่เช่นเดียวกัน หรือตอนหลังที่พาไปกราบหลวงปู่หลีวัดถ้ำผาแดง ก็ถือว่าเป็นพระอริยเจ้าที่เราควรจะได้ทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีอันนี้แหละคือสิ่งที่ดีที่งามที่เราได้ทำแล้วก็เป็นบ่อบุญใหญ่ และก็เป็นบ่อบุญยิ่งยิ่งทีเดียวถือว่า ทำกับท่านเหล่านี้ทำน้อยมันก็ได้มาก ทำกับผู้ที่ศีลน้อยธรรมะน้อยหรือไม่มีศีลมีธรรมเลย ทำมากมันก็ได้น้อยเหมือนกับท่านจะเอาอาหารไปหว่านให้ปลาทั้งทะเลกิน แต่อานิสงส์ก็จะสู้การทำบุญกับพระผู้หลุดพ้นจากกิเลสผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์เพียงข้าวคำเดียวก็จะไม่ได้มันจะแตกต่างกันประมาณนี้แหละญาติโยมทั้งหลายท่านจะเอาอาหารไปหว่านให้ปลาทั้งทะเล หรือว่าแม่น้ำทั้งแม่น้ำท่านจะเลี้ยงดูปลาทั้งหมดเลยอานิสงส์ก็จะแตกต่างกับการถวายพระผู้มีจิตบริสุทธิ์ก็จะแตกต่างกันโดยประการราชนี้ฉะนั้นการทำบุญทำทานบางคนอาจจะทำมากมายก่ายกองแต่ไม่เลือกทำ แต่ไม่ได้คิดจะทำกับพระดีๆทำก็ทำคำว่าทำคำว่าดีจะจริงดีแค่ไหนก็ไม่รู้ก็ทำไปอย่างนั้นอานิสงส์ก็จะแตกต่างกันด้วยประการราชนี้แหมวันนี้นำเรื่องราวมาเล่าและให้ญาติโยมได้ได้รู้เรื่องราวของว่าการทำบุญกับพระอริยเจ้าฉะนั้นการทำบุญกับพระอริยเจ้าแม้การระลึกถึงท่าน พุทโธธัมโมสังโฆแม้แต่วัดป่าภูผาสูงนี้ได้หล่อรูปเหมือนพระอริยเจ้าให้ทุกคนได้มาร่วมทำร่วมสร้างการนี้อานิสงส์ก็ใหญ่เพราะท่านเป็นพระอรหันต์เราก็หล่อรูปท่านไว้กราบไว้ไหว้วัดป่าภูผาสูงเรานะได้หล่อเรียบร้อยแล้วยี่สิบแปดองค์และสิบแปดองค์ก็หล่อไปแล้วเหลือแต่ตกแต่งเท่านั้น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้า เราได้ทำได้สร้าง สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเป็นขวัญตาขวัญใจให้คนได้มากราบสักการะบูชาก็มีอานิสงส์ใหญ่เช่นเดียวกันเพราะว่านี่คือรูปเหมือนของท่านผู้สิ้นกิเลส ของพระสุปฏิปันโน จะเป็นพระที่เรากราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนั่นเองฉะนั้นอานิสงส์ก็มีเลิศเลอเหมือนกัน เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายปฏิปทาในการสร้างบุญกุศลเหมือนกันการสร้างถนนพุทธที่วัดป่าภูผาสูงเรียกว่าถนน buddha โรดมากราบพระบรมธาตุเจดีย์มากราบพระอริยสงฆ์องค์อรหันต์ก็เหมือนกันก็ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่เช่นเดียวกันฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าได้มาทำอานิสงส์ใหญ่ๆร่วมกับอาตมาพระมหาธิราชเช่นเดียวกันเอาละญาติโยมทั้งหลายฟังเรื่องราวดีๆของสวรรค์ชั้นนิมมานรดีก็ถือว่าปลื้มใจและเป็นที่เพียงพอเอาละญาติโยมทั้งหลายวันนี้พอสมควรแก่เวลาแล้วละอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรจึงขอเจริญพรลาญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร